สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำรถเข็นนะครับ รถเข็นของที่ร้านเนี่ยมันมีเยอะ เราขายมาหลายปีหลายรุ่นเราก็จะรู้ข้อแตกต่างของรถเข็นแต่ละประเภทนะครับ รถเข็นคนไข้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน คือบางคนเนี่ย ไม่เข้าใจว่ารถเข็นควรจะเลือกใช้แบบไหนเนาะ แต่ว่าทางร้านแนะนำได้นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเราจะไล่ให้ดูตั้งแต่นะครับ แบบมีหลายแบบเลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มีตั้งแต่ราคาประหยัดไปจนถึงของดีเลยนะครับ ถามว่าของดีกับราคาประหยัดเนี่ยมันก็ต่างกันที่คุณภาพกับ อายุการใช้งานแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ถ้าเบื้องต้นเนี่ยผมให้ดูตัวนี้ก่อน คนที่มีคนไข้ประจำบ้านนะครับ แล้วก็ต้องการเข็นแค่ อยู่ในบ้านชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ นั่งบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะ เดินทางก็ได้ เนื่องจากว่า น้ำหนักเขาจะเบากว่ารถเข็นทั่วไปนะครับ แล้วก็สังเกตจากการออกแบบเนาะ ตัวที่พักแขนเนี่ยเขาจะทำเตี้ยกว่ารุ่นอื่น เพื่อให้มันได้สรีระของคนไข้ เวลานั่งเนี่ย คนไข้เขา จะไม่อยู่ท่านี้นะครับ แขนเขาจะไม่อยู่ท่านี้ แขนเขาจะอยู่ ในระดับที่ปกติระดับที่สบายนะครับ แล้วก็ดูตัวนี้นะครับ อันเนี้ย ตัวที่วางเท้าเนี่ยมันจะทำจากพลาสติกเกรดดีนะครับ มันจะไม่บาดเท้า ถ้าเป็นในส่วนของ เหล็กเนี่ย หรืออลูมิเนียม บางทีมันอาจจะบาดเท้าทำให้คนไข้เนี่ยเป็นแผลได้ ยิ่งในผู้ป่วยบางรายที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ มีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานลักษณะเนี่ย การมีแผลที่เท้าเนี่ยมันทำให้ดูแลยากนะครับ แล้วก็พับเก็บง่ายด้วย แค่นี้เอง ข้อดีของเขาตัวนี้ก็คือน้ำหนักเบากว่ารถเข็นทั่วไปนะครับ ล้อลุยนะครับ มีเบรก แล้วก็ตัวนี้ผลิตในประเทศไทย อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับ ซื้อไปแล้วใช้ไปปี2ปีล้อพัง เปลี่ยนเฉพาะล้อได้ เบาะขาด เปลี่ยนเฉพาะเบาะได้ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่า คุ้มมากเลย ราคามันก็ไม่แพงครับ ราคาไม่แพง นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งของเขานะครับ นี่มันโซม่าเนาะ นี่โซม่าเหมือนกันรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ก็มีสีสันสวยงาม น้ำหนักเบาเพราะมันเป็น อลลอยนะครับ สังเกตดูนะ สีมันจะเคลือบหนามากเลยครับ สีเคลือบหนาอย่างดี แล้วก็ตัว ที่แตกต่างคือตัวเนี้ย ตัวล็อกเบรก เขาก็จะเป็นพลาสติกเป็นชิ้น ทำให้ล้อมันไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ มีระบบนี้ด้วย นี่หักคอได้ หักคอดียังไงหักคอดีก็คือคนไข้สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้มากขึ้น ปกตินั่งอยู่เฉยๆใช่ไหมครับถ้ามันหักคอก็ เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้ ลักษณะนี้ แล้วก็เวลา ขึ้นรถเนี่ยมันจะเหลือคันเล็กลง เวลาไปใส่ในรถเวลาเดินทางจะคันเล็กๆเนี่ยครับ ยกใส่ท้าย Vios ได้เลยแล้วน้ำหนักมันเบาคนไข้ ผู้ดูแลเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยจะต้องเคลื่อนย้ายคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลรุ่นนี้มันเหมาะเพราะว่ามันเบามากครับ รุ่นนี้เบามากมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งอันนี้ก็เบากว่าเพราะล้อมันจะเป็นล้อขนาดเล็ก ต่างกันตรงไหนต่างกันที่ล้อครับ ต่างกันที่ล้อ พอล้อมันเล็กลงน้ำหนักมันก็ลดลง แต่รุ่นเนี้ยข้อดีก็คือคนไข้สามารถ เอามือจับเข็นได้นะครับแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ย คุณพ่อคุณแม่เราหรือว่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยไม่จับเข็นก็ได้ไม่ต้องการก็แนะนำรุ่นล้อเล็กไปเลยเพราะน้ำหนักมันเบากว่าอันนี้เบาที่สุดเลยครับ เบามาก ลองประกอบกับคืนให้ดู อันนี้คือรถเข็นที่ใช้สำหรับ ที่บ้านหรือว่าเดินทางเป็นหลักนะครับเราจะเน้นความเบา คราวนี้มันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งตัวนี้เขาเรียกว่ารถเข็นจัมโบ้ รุ่นนี้ใหญ่มาก คันใหญ่จริงครับหน้ากว้างกว้างมากกว่าปกติ แล้วก็ล้อใหญ่ ล้อใหญ่ทั้งหมดเลยทุกอย่างใหญ่หมด ตัวนี้รับน้ำหนักได้125กิโลนะครับสำหรับคนไข้ที่มี น้ำหนักมากๆเนี่ยแนะนำรุ่นนี้เลยครับ แล้วก็ตัวพวกนี้ถอดซักได้นะ เนี่ยเบาะพวกนี้เป็นเบาะนิ่มตัวนี้ซักได้นะครับ เวลาพับก็ง่ายๆเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูข้อดีของเขาก็คือเนื่องจากว่าเขาตัวใหญ่ใช่ไหมครับ เนี่ยอะไหล่มันก็ทำให้ถอดง่าย เวลาจะขึ้นรถ เอาขึ้นรถขนาดเล็กเนี่ย พวกนี้มันจะเกะกะจะทำให้มันถอดเป็นฟังก์ชันถอดได้ ถอดได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ คือบางท่านไม่เข้าใจนะมีลูกค้าบางท่านมาถามว่า มีรถเข็นไหม ผมถามว่าคนไข้หนักเท่าไหร่100 กว่าโล แต่ว่าไปเอารถเข็นธรรมดามันใช้ไม่ได้นะครับ รถเข็นธรรมดาแล้วน้ำหนักได้แค่100 กิโล เอาคนน้ำหนัก100 กว่าโลไปนั่งรถ100รับน้ำหนักได้100 กิโล รถมันก็พังคนไข้ก็นั่งไม่ได้สรีระซื้อไปก็คือซื้อไปทิ้งเปล่าๆนะครับ เราก็จะแนะนำให้มันถูกกับการใช้งานนะครับ อย่างใครที่ใช้อยู่บ้านเป็นประจำนะครับจะมีรุ่นนี้นี่รุ่นนี้ มีเก้าอี้นั่งถ่ายในตัวด้วยนะครับสามารถพับได้นะครับยกได้ ยกออกทั้งเบาะก็ได้ ยกแล้วพับได้เลย อันนี้ก็จะเป็น รุ่นราคาประหยัด ถ้าเป็นรุ่นอย่างดีก็รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็จะเบา เบาแล้วก็ดีกว่านะครับ การใช้งานก็สะดวกกว่า ดูล้อก็รู้แล้วครับ ล้อมันก็จะเป็นล้อยางตัน มีดอกนะครับ อันนี้นั่งอาบน้ำบนนี้ก็ได้นะ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ เพราะว่ามันเป็นอัลลอยเนาะ ถ้าเอาสะดวกสบายกว่านั้นอีก นี่รุ่นนี้เลยครับ ปรับนอนได้ นั่งถ่ายได้ปกติเลย เหมือนอยู่บนเตียงขนาดเล็กได้เลยครับตัวนี้ จะปรับให้ดูเนี่ยครับ นอนได้ยกขาได้ด้วย คือ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็สบาย คนดูแลก็สบายนะครับ เนี่ยวิธีการยกขาก็ ง่ายๆยกขาได้พับได้เวลานอนก็ นอน อาจจะนอนหน้าบ้านกับเราเลยก็ได้ พาไปดูวิว พาไปนอน ดูบรรยากาศได้เลยนะครับ ถ้า เพื่อนๆสนใจนะครับ มีหลายรุ่นให้เลือกเนาะ ก็มาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ครับ อยากได้รุ่นไหนที่เราไม่มีเราก็สั่งให้ได้นะครับ SAHARUAMYAยินดีให้บริการ ขอบคุณนะครับ